ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามชมเพจทั่วไทยนิวอยู่ในขณะนี้นะครับ ครับซึ่งขณะนี้นะครับ ท่านผู้ชม อันนี้คือบรรยากาศสดๆนะครับของ การรับบิณฑบาตนะครับของ หลวงตาบุญชื่นนะครับ ของเช้าวันนี้ครับสิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับณวัดภูสวรรค์ตำบลเวียงอำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงรายนะครับ
ดอกไม้ใส่ข้างหลังนะครับ ใส่บาตรกรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ดอกไม้ใส่ด้านหลังนะครับ ถาดใส่ถาดตรงนี้ครับดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้
ก็ ก็มีคนที่มารอ ใส่บาตรเนี่ยนะครับประมาณ เกือบหนึ่งร้อยคนนะครับอย่าเลยว่าว่ายังทยอยเดินกันเข้ามานะครับ ก็ยังมากันไม่หมดนะครับ ครับและนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับบริเวณ ลาน ของวัด ภูสวรรค์นะครับตำบลเวียงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายครับ ก่อนที่ หลวงตาบุญชื่นจะรับบาตรเสร็จนะครับก็จะมีการ ให้พรนะครับกับญาติโยมนะครับ ภายหลังจากให้พรก็จะฉันเช้าแล้วเริ่มเดินออกนะครับซึ่งผมแจ้งไปเมื่อคืนแล้วสำหรับเส้นทางที่จะใช้เดินนะครับก็ขอให้จำพันกันนะครับอย่าหลงประเด็นอย่าหลงเส้นทางนะครับ ทุกครั้งนะครับที่ผมโพสต์ไปนะฮะหรือว่าที่ลงข้อมูลไปเนี่ยเป็นข้อมูลที่ ผมเนี่ยได้ สอบถามลูกศิษย์นะครับที่เป็นลูกหลานของหลวงตา นะครับแล้วก็ได้ ได้รับความเห็นจากหลวงตาบุญชื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่จะนำ ไปให้ข่าวนะครับแล้วก็ โพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก นะครับ ของทั่วไทยนิวนะครับ และนี่คือความงดงามของ บริเวณวัดภูสวรรค์นะครับซึ่งอยู่บนยอดเขามีพระพุทธรูปนะครับองค์ใหญ่ นะครับ เด่นที่สุดของอำเภอเชียงของนะครับ ซึ่งใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับใช้เส้นทางระหว่างอำเภอเชียงของมุ่งหน้าอำเภอเชียงแสนเนี่ย ท่านขึ้นเขามาเนี่ยท่านจะเห็นเลยนะครับจากตัวเมืองเชียงแสนประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ มุ่งหน้าไปทางเชียงแสนท่านจะเห็นนะครับ พระใหญ่เนี่ยอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ และนี่คือ วัดภูสวรรค์หรือว่าอุทยานภูสวรรค์ครับ
ดอกไม้ใส่ถาดด้านหลังนะครับ
สาธุครับสาธุครับ ของที่หนักๆนะครับเอา ยกแล้วก็เอาชนบาทเลยนะครับ
ยก
ผ้าเหยียบแล้วก็
ยกชนบาท
ยกได้ไหมครับ
ผ้าหลวงปู่เหยียบเอาออกนะครับ
เออครับสาธุครับแบบนั้นแหละครับ ด้านหน้าเลื่อนนะครับหลวงตามาแล้วครับเลื่อนครับ
รับเอา ดอกไม้ครับ
และนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับ ตักบาตร ยามเช้านะครับที่มี
ก็
พุทธศาสนิกชน มา รอใส่บาตรนะครับ ซึ่งหลวงตาบุญชื่นเนี่ยก็จะโปรดสัตว์ นะครับหรือว่าโปรดญาติโยมทุกวันนะครับ
มีการได้ประจักษ์ที่เลยนะครับมา
เป็นกิจวัตร
มากันเยอะ
เพื่อนๆ มีติดตาม ก็ คุณตั้งลำซิ่งนี่เองที่ติดตามหลวงตามาตลอด ส่วนนี้ก็ นี่ก็ ที่วัดนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมถ่ายไม่ได้อยู่ไลฟ์สดอยู่
ไม้ครับ
นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆของวันที่แปดนะครับ
อยู่ด้วยกัน
ตักบาตรนะครับ
อยู่ด้วยกัน เห็นไหมเห็นไหม
ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับพี่น้องเราวันนี้นะครับ
ก็ญาติโยม
ยิบผ้าออกเลยครับ
พี่น้องเราก็ เมื่อวานนะครับเยอะมากแต่ถ้า
สองรูปนะคะ
รู้นะครับว่าหลวงตาท่านพักอยู่ที่นี่นะคงจะมากันเยอะพื้นที่คงจะไม่พอ
เช้านี้หลวงตาท่านก็เมตตานะคะบิณฑบาตเสร็จหลวงตาท่านก็จะให้พรฉันเสร็จก็
ทุกคนทุกท่านนะครับ
จะ เมตตาเดินธุดงค์มุ่งหน้าไปทาง เมื่อกี้นี้ได้สอบถามหลวงตาหลวงตาก็เมตตาว่าจะเดินธุดงค์ไปทาง
ยกหมดได้เลยครับยกทั้งถุงได้เลยครับเดี๋ยวชนบาตร เดี๋ยวอ่ายกทั้งหมดเลยแล้วก็ชนบาตรได้ครับ
เอาไม่ใช่
ครับนั่นแหละครับอ่ายกหมดเลยชนบาตรแล้วก็ให้ลูกศิษย์
คนอาจ ที่ไม่รู้คนอาจจะมาอาจจะมาไม่ทันนะครับ อาจจะมามีร่างมาช้านะเมื่อวานไม่รู้ว่ามันจะ อะไร
เสือนี่ของใครครับ
ใส่หมดทุกคนครับ ครับได้ใส่หมดทุกคนครับอ่ะมาเลยครับยืนเลยครับ
ต่อแถวเลยครับต่อแถวเลยครับอ่า
ต่อแถวเลยนะครับ
อ่าต่อแถว
ต่อแถวเลยครับต่อแถวเลยครับ สวัสดีคุณหมอ
ไม้นะครับ
พี่มงคลสวัสดีตอนเช้าเอฟสองสวัสดีครับพี่
สวัสดีทุกท่านที่ติดตามชม Facebook Live ผ่านเพจทั่วไทยนิวนะครับรวมถึงเพจเป็นข่าวของจังหวัดเชียงรายและอีกหลายๆเพจนะครับที่ลิงก์สัญญาณ จากทั่วไทยนิวไปนะครับวันนี้เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับบริเวณวัดภูสวรรค์นะครับ
แล้วนะครับเพราะว่าพี่น้องเรามาวันนี้เยอะนะครับ
นั่งนะครับนั่งนะครับอ่าเหยียบเข้าไปใกล้ครับเหยียบเข้าไปใกล้
ก็ถือเป็นบุญของ ของเราแล้วนะคะที่ได้
ใครที่ไม่มีโอกาสมานะครับอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเนี่ยก็ให้ร่วมกันอนุโมทนาสาธุนะฮะ ช่วยกันเผยแผ่นะครับ กิจกรรมของ ศาสนาพุทธนะครับที่หน่อเนื้อศาสนาพุทธนะครับว่าพระสงฆ์นะครับพระคุณเจ้าเนี่ยได้ กระทำกิจของสงฆ์นะครับร่วมกัน แชร์สิ่งดีๆนะครับแล้วก็ ให้ กระจรกระจายไปนะครับทั่วโลกนะครับ ทั่วแผ่นดินให้รู้ว่า ศาสนาพุทธของเราเนี่ยนะครับมีความศรัทธา นะครับความเลื่อมใส จากหมู่คน ชาวไทยเนี่ยกันขนาดไหนนะฮะ ถ้าถ้าเต็มแล้วก็นั่งข้างล่างได้นะครับเดี๋ยวดูข้างบนเต็มหรือเปล่านะครับจะได้ไม่ต้องเบียดกันนะครับ ถ้าข้างบนเต็มนั่งล่างนะครับเดี๋ยวเว้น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 ทางเดินไว้นิดนึงนะครับเว้นทางเดินไว้นิดนึง ครับอ่านั่งตรงนี้สบายเนี่ย ข้างบนเต็มเราเก้าอี้มานั่งเรียงกันข้างล่างนะครับข้างบนเต็มแล้วครับเอาเก้าอี้มานั่งเรียงข้างล่างดีกว่าครับ ดึงครับดึงเลย ออกมา ก็มี ผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเนี่ย ประมาณหนึ่งร้อยคนนะครับ ที่มาร่วมใส่บาตร วันนี้นะครับ และนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับบริเวณศาลา ของวัดภูสวรรค์นะครับ